อ่านะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องของเราละ สมการเชิงอนุพันธ์นะซึ่งพอเรียนแล้วเนี่ยเราควรจะในบทที่หนึ่งเนาะเรียนแล้วได้อะไรต้องแยกออกว่าสมการเชิงอนุพันธ์เนี่ยเป็นยังไงมีลักษณะเป็นยังไง แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะซึ่งสิ่งที่คุณควรจะรู้จักอันดับแรกเลยก็คือ แบ่งตามลักษณะของตัวแปร อิสระที่ที่ที่อยู่ในสมการนะคะก็จะแบ่งเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบสามัญกับสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยนะคะอันนี้ก็คือดูตามตัวแปรที่อยู่ข้างในสมการ นะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือดูตาม รูปสมการ ก็จะแบ่งเป็นอนุพันธ์เชิงเส้นกับไม่เชิงเส้น คือพอเรียนไปแล้วจะต้องแยกออกว่าไอ้ย่อย กับสามัญเป็นยังไงนะซึ่งเราเนี่ยจะเน้นไปที่ เราจะเน้นไปที่การหาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์แบบสามัญที่คุณจะเรียกวิชา โอ ดี อี อ่ะนั่นแหละ โอ ดี อี ย่อมาจาก Ordinary Differential Equation O ตัว O ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า Ordinary ค่ะ D ย่อมาจาก Differential E คือ Equation พี ดี อี คือ Partial Differential Equation นะคะ ซึ่งพอเป็นอนุพันธ์สามัญอนุอนุพันธ์เชิงสมการเชิงอนุพันธ์สามัญสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยแล้วเนี่ยเรายังสามารถพิจารณาไปได้อีกว่า อนุพันธ์สมการเชิงอนุพันธ์สามัญนั้นน่ะเป็นแบบเชิงเส้นหรือไม่เชิงเส้น สมการเชิงอนุพันธ์ย่อยนั้นเป็นแบบเชิงเส้นหรือไม่เชิงเส้นแล้วหลังจากนั้นคุณก็จะต้องไปรู้จักคำศัพท์นะคะ คือคำว่า order กับ degree ว่ามันต่างกันยังไงคุณต้องแยกศัพท์สองคำนี้ให้ออกคุณถึงจะแยกความเป็นเชิงเส้นกับไม่เชิงเส้นได้ นะคะ อันนี้คือ ภาพรวมภาพใหญ่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูทีละตัวอย่างไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถ ติดตามได้ แยกจำแนก ลักษณะสมการได้แล้วรู้ว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเราจะต้องทำอะไร นะคะกับสมการประเภทไหนนะคะ อ่าฉะนั้น เป็นโน้ต lecture note ของครูนะครูขี้เกียจเขียนนะ เมื่อยมืออ่ะ สมการเชิงอนุพันธ์ หมายถึงสมการที่ประกอบไปด้วยอนุพันธ์ของตัวแปรตามหนึ่งตัวหรือหลายตัวเทียบกับ ตัวแปรอิสระหนึ่งตัวหรือหลายตัวก็ได้นี่คือ นิยามทั่วทั่วไปของสมการเชิงอนุพันธ์เลยซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่คุณมองสมการเนี่ยคุณมองออกตั้งแต่ต้นเลยแหละ นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีสมการหน้าตาแบบนี้ หรือคุณมีสมการแบบนี้ อุ้ยขอโทษค่ะ แบบนี้คุณเห็นชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่สมการเชิงอนุพันธ์ถูกไหมคะเพราะมันไม่มีสัญลักษณ์อะไร ไม่มีตัวอะไรตัวอะไรในสมการที่ทำให้คุณรู้ว่ามันเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ ตัวอะไร ตัว d ตัว diff อะใช่ไหม สมการที่มีตัว diff เนี่ยคือสมการเชิงอนุพันธ์สมการลักษณะนี้มีตัว d ไหม ไม่มี ไม่ใช่สมการเชิงอนุพันธ์ นะคะตัวนี้ก็เป็นพาราโบลา ถูกไหมตัวนี้ก็เป็น linear ธรรมดาสมการเชิงเส้นธรรมดา แต่ถ้าสมการแบบนี้ เป็นสมการเชิงอนุพันธ์ไหม คุณรู้ได้ไง คุณดูจากตัวนี้ ถูกไหมคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณใช้ในการจำแนกว่าสมการที่คุณเห็นน่ะ อันไหนเรียกว่าสมการเชิงอนุพันธ์อันไหนเรียกว่าไม่ใช่สมการเชิงอนุพันธ์ นะคะนั่นคืออันดับอันอันอันที่หนึ่งคราวนี้พอเวลาคุณดูสมการ อย่างเงี้ย y เป็นตัวแปรตามหรือตัวแปรอิสระ ถ้า y เป็นตัวแปรอิสระ y เป็นอะไรก็ได้ x เป็นตัวแปรอิสระ x เป็นอะไรก็ได้แล้ว y มันก็จะแปรตาม x ฉะนั้น y คือตัวแปรตามในทำนองเดียวกันกับสมการ differential สมการเชิงอนุพันธ์ dy y ตัวนี้คือตัวแปรตาม x ตัวนี้คือตัวแปรอิสระ เวลาที่เราหาคำตอบเราจะต้องหาว่า y เนี่ยเป็นฟังก์ชันอย่างไรกับ x นะคะฉะนั้น x ตัวนี้ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นตัวแปรอิสระ คราวนี้หลายครั้งที่คุณพบว่าคุณจะเจอสมการหน้าตาแบบนี้ งง นี่ตัวถั่วงอกไง เขาเรียกว่าตัว curve สาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนเป็นตัว curve เพราะว่าอ่ะคุณดูสมการนี้คุณมีตัวแปรอิสระกี่ตัว สมการนี้คุณมีตัวแปรอิสระกี่ตัว ตัวเดียวคือ x สมการนี้คุณมีตัวแปรอิสระกี่ตัว สามตัวคือ x y และ z คุณมีตัวแปรตามแค่ตัวเดียว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีตัวแปรอิสระมากกว่าหนึ่งตัว สมการนั้นจะถูกเรียกว่าเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบย่อยอะค่ะ partial ordinary differential equation นี่คือสิ่งที่สังเกตเห็นง่ายๆถามว่าชีวิตนี้เรามีโอกาสจะได้เจอนี้ไหมมีค่ะ วิชา transport phenomena เจอแน่นอนค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นสมการหนึ่งที่ใช้ในการ ในในในวิชา transport phenomena คุณจะเจอบ่อยๆอะค่ะ เพราะว่า transport phenomena เนี่ยจะบอกถึงอะไรบ้าง fluid heat mass อะค่ะ ถ้าเป็น fluid ก็จะใช้ fluid ก็จะมองเรื่อง velocity ของของของไหลก็จะเป็น นะคะ ถ้าเป็น fluid จะใช้จะดู velocity จะดูความเร็ว ถ้าเป็น heat transfer ก็จะดูอุณหภูมิ ถ้าเป็น mass transfer ก็จะดูความเข้มข้น นะคะ ก็ครบสาม สาม สามวิชาเลยค่ะ fluid heat mass นะคะ x y z บอกอะไรบอก coordinate แกน x แกน y แกน z ดูว่าโปรไฟล์ของอุณหภูมิในแกน z เป็นอย่างไร ในแกน x เป็นอย่างไร ในแกน y เป็นอย่างไร นั่นคือเราต้อง solve equation นี้ออกมาให้ได้ เพื่อที่จะได้รู้ว่า สมมุติว่า วัสดุคุณเป็นแผ่นไม้หนา คุณอยากรู้ว่าที่ผิวตรงนี้มีอุณหภูมิเท่านี้ ที่ผิวด้านนี้มีอุณหภูมิอีกค่าหนึ่ง อยากรู้ว่าแล้วระหว่างตรงนี้อุณหภูมิมันเป็นยังไง ลักษณะอุณหภูมิในแต่ละตำแหน่ง ของวัสดุชิ้นนั้นๆเป็นอย่างไร เมื่อตำแหน่งมันเปลี่ยนแปลงไปอุณหภูมิมันคงที่เท่ากันทุกจุดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสมการพวกนี้เนี่ยจะ solve ตัวนั้นออกมาให้ได้ จะบอกคุณเลยว่าที่ตำแหน่ง x เท่ากับเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ x เท่ากับเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ ถ้าถ้า solve ถูกนะ มันก็เลยเหมือนก็เลยเป็นเหตุผลว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเรียน math พวกนี้เป็นพื้นฐาน ขึ้นไปเพื่อที่จะไปเรียนในรายวิชาที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้เรียกว่าเป็น partial differential equation นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่า ordinary นะคะ ฉะนั้นรูปแบบที่คุณเห็นชัดเจนเลย ถ้าเป็น ordinary differential equation หรือสมการเชิงอนุพันธ์สามัญนะคะ ภาษาไทย เราจะใช้สัญลักษณ์ตัว D ซึ่งมันแปลว่ามีตัวแปรอิสระเพียงตัวเดียว แต่ถ้าเป็น partial differential equation หรือ พี ดี อี หรือสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยเนี่ย จะมีตัวแปรอิสระมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ ก็เช่น สาม equation ที่เขียนให้ดูนะคะ สามวิชาพอดีเลยนะคะ fluid heat mass พอดีเลย นะฉะนั้นลักษณะที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยคือถ้าอุ้ยไม่รู้ มองที่สัญลักษณ์ถ้าเห็นเป็นตัว D ก็คือ ordinary ถ้าเห็นเป็นตัว curve ก็คือ partial นั่นเองนะคะนี่ก็คือลักษณะสังเกต ให้เห็นง่ายๆเนาะ มีใครสงสัยไหมคะระหว่าง ordinary กับ partial ถ้าอย่างนั้น ไม่รู้สงสัยหรือไม่สงสัย ลอง อ่ะเป็น ordinary หรือ partial คะ เป็น โอ ดี อี หรือ พี ดี อี โอ ดี อี เป็น โอ ดี อี หรือ พี ดี อี คะ โอ ดี อี เป็น โอ ดี อี หรือ พี ดี อี คะ พี ดี อี ค่ะก็ลักษณะสังเกตก็มีแค่นี้เองง่ายไหม ไม่มีคำถามใช่ไหมชัดเจนเคลียร์ ต่อไป ลักษณะสมการที่เรียกว่าสมการเชิงเส้นนะคะให้ดูแบบ โอ ดี อี ก่อน โอ ดี อี ที่เป็น linear นะคะ มันจะเขียนให้อยู่ในรูปนี้ค่ะ สมการนี้เลยเป็นสมการทั่วไปนะคะ อย่าลืมนะ a ศูนย์ x ต้องไม่เท่ากับศูนย์ นี่คือสมการที่เรียกว่า linear ชัดขึ้นไหม นะคะคือ มี ตัวแปรอิสระฟังก์ชันที่เป็นตัวแปรอิสระคูณอยู่กับอนุพันธ์ของตัวแปรตามนะคะตัวนี้ก็ยกกำลัง n ก็คือดิฟครั้งที่ n ลดลงไปเรื่อยๆ n ลบหนึ่ง n ลบสอง n ลบสามไปเรื่อยๆจนถึงดิฟครั้งที่หนึ่งไม่ดิฟ แล้วฝั่งซ้ายมือก็เป็นตัวแปรอิสระเพียงอย่างเดียวนะคะซึ่งไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ a ศูนย์ x a หนึ่ง x a n ลบหนึ่ง x ไปเรื่อยๆจนถึง a n เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันของ x อย่างเดียว หรือเป็นค่าคงที่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามสมการคุณอยู่ในรูปแบบแบบนี้ เราจะเรียกว่าเป็นสมการเชิงเส้น ตัวนี้มันเป็น โอ ดี อี ใช่ไหมคะเราก็เลยเรียกมันว่าสมการเชิงอนุพันธ์สามัญแบบเชิงเส้น ถ้ารูปสมการไม่ใช่เป็นแบบนี้ ไม่ใช่เป็นแบบนี้เช่นเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ในสมการเชิงอนุพันธ์ของเรา มีผลคูณ ข้อที่หนึ่งนะคะมีผลคูณระหว่างอนุพันธ์ของตัวแปรตามคูณกับอนุพันธ์ของตัวแปรตาม ไม่ใช่เชิงเส้น ถ้ามี โอ้อาจารย์ยังไม่ได้ สอนนิยามอีกคำหนึ่งอ๋อเดี๋ยวสอนขอสอนนิยามสองตัว order ภาษาไทยเรียกว่าอันดับ degree ไม่มีภาษาไทยใช้ทับศัพท์คำว่า degree นะคะ order หมายถึงอะไร order หรือลำดับของสมการเชิงอนุพันธ์หมายถึง จำนวนดิฟสูงสุดในสมการเชิงอนุพันธ์นั้นเช่น ที่ครูเขียนสมการแล้ว ที่เป็นลายสี เช่น เนี่ยค่ะ แล้วบอกจะมีสมการเชิงอนุพันธ์นี้ เช่นสมการนี้ เอาสมการนี้ เนี่ยค่ะ ดูสมการนี้ จำนวนจำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะจำนวนครั้งที่เราดิฟสูงสุด เท่ากับเท่าไหร่ สองเนี่ยค่ะสมการนี้เป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบสามัญอันดับสอง สมการนี้ค่ะที่ดิฟจำนวนครั้งที่ดิฟสูงสุดเทอมที่ดิฟสูงสุดเลยในสมการคือสามนะคะฉะนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น โอ ดี อี หรือสมการเชิงอนุพันธ์แบบสามัญอันดับ สาม นั่นคือความหมายของออเดอร์นะคะอ่าแล้วสมการนี้ ดิฟสูงสุดกี่คือ หนึ่งตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็น partial สมการเชิงอนุพันธ์ย่อยอันดับหนึ่งเป็นต้น นะคะนั่นคือความหมายของอันดับ ต่อไปความหมายของดีกรี ดีกรีหมายถึงเลขยกกำลัง ทุกเทอมในนี้ยกกำลังหนึ่งหมดเลยถูกไหม ทุกเทอมในนี้ยกกำลังหนึ่งหมดเลย คือไม่มีตัวมันเองคูณกับตัวมันเอง ก็ถือว่าเป็นยกกำลังหนึ่งสมการนี้เรียกว่า โอ ดี อี อันดับสองดีกรีหนึ่ง สมการนี้เรียกว่า โอ ดี อี อันดับสามดีกรี หนึ่งไม่มีตัวไหนยกกำลังสองเลย ถูกไหมคะเดี๋ยวจะเขียนตัวที่ ไม่ดีกรีหนึ่งให้ดู อ่ะอันนี้เป็น โอ ดี อี หรือ พี ดี อี อะไรนะ O D E เอาเอาตัวตัวแรกดังๆอ่ะเพราะว่าตัวสองมัน D E ทั้งคู่ ครูหูไม่ดี นะคะอย่างเงี้ย ดิฟสูงสุดคือครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สองคือก้อนนี้ ถูกไหมคะแต่ดีกรีสูงสุดคือ สองคือก้อนนี้เห็นไหมคะคือมันมีตัวมันเองเนี่ยยกกำลังมากกว่าหนึ่ง นะคะตัวนี้คือยกกำลังสองอย่างนี้เรียกว่า โอ ดี อี อันดับสองดีกรีสอง เข้าใจไหมแยกอันดับกับดีกรีเป็นไหม อ่าโอเคมีใครแยกไม่เป็น มีใครแยกไม่เป็น นะฉะนั้นตัวอันดับกับดีกรีเราจะมองที่เทอมอนุพันธ์ของมันนะ เรามองที่เทอมอนุพันธ์นะ ตัวที่อนุพันธ์สูงสุดก็จะเป็นตัวแทนอันดับนะคะตัวที่ดีกรีสูงสุดก็จะเป็นดีกรีแทนของสมการนั้นแต่ดูที่ตัวที่เป็น เทอมอนุพันธ์ของมันนะคะเช่น อ่ะอย่างเช่นสมการนี้ อันดับอะไรคะ อันดับอะไร สามดีกรีอะไร ดีกรีหนึ่งห้ามดูตัวนี้นะ บอกแล้วว่าต้องดูตัวที่เป็นอนุพันธ์ของมันนะคะตัวอนุพันธ์ตัวแปรตามนะคะ ฉะนั้นตัวนี้มีตัวแปรตามคือ y ตัวแปรอิสระคือ t นะคะตัวนี้จะเป็น โอ ดี อี ค่ะเป็น โอ ดี อี ที่เป็น อันดับ สามดีกรีหนึ่ง นะงั้นต่อไปมาดูคำว่า linear แล้วดูยังไงมันเรียกว่า linear นะคะ linear อย่างที่บอกต้องเป็นไปตามสมการนี้ นะคะ จริงๆเขาก็จะมีคำพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงที่ช่วยในการพิจารณาว่าสมการเชิงอนุพันธ์เนี้ยเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันที่เป็น linear หรือไม่เขาบอกว่าหนึ่งเลยรูปสมการต้องเป็นแบบนี้ แล้วเขามีข้อชี้เฉพาะให้เราฟังอีกนิดนึงคือหนึ่ง ในสมการนี้เนี่ยจะต้อง ไม่มีเทอมอนุพันธ์ของตัวแปรตามคูณกับอนุพันธ์ของตัวแปรตามฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองดูในนี้มีไหม ไม่มี มีไหมมีตัวมีอนุพันธ์ของมันคูณกับอนุพันธ์ของมันไหมในนี้ ไม่มีมีแต่บวกกันไปเรื่อยๆอ่ะ สอง ดีกรีต้องเป็นหนึ่ง เห็นไหมในนี้ดีกรีหนึ่งหมดเลยแม้กระทั่ง y ตัวสุดท้ายก็ยังเป็นดีกรีหนึ่ง เนี่ยค่ะ สาม ต้องไม่มี ผลคูณระหว่างตัวแปรตาม กับอนุพันธ์ของมัน เห็นไหมมันไม่มี y คูณอยู่กับ dy เห็นไหมคะ สามแล้วนะ สี่ ต้องไม่มีฟังก์ชันอดิศัยของ y เช่น sin y cos y ของตัวแปรตามไม่ใช่ของ y ต้องไม่มีฟังก์ชันอดิศัยของตัวแปรตาม ตัวแปรตามต้องเป็นตัวแปรตามเฉยๆต้องเป็น y เฉยๆเป็น exponential y ก็ไม่ได้ถ้า y เป็นตัวแปรตามนะคะ ในนี้ต้องไม่มี exponential y ต้องไม่มี cos y ต้องไม่มี sin y แต่มี exponential x ได้เพราะ x เป็นตัวแปรอิสระ ฉะนั้นจะมีทั้งหมดสี่ข้อ ถ้าปรากฏว่ามีอันใดอันหนึ่งในนี้ถือว่าไม่ใช่ linear หมดเลย โอเคปะ อ่ะดูอันนี้ สอง สองสมการนี้ เป็น linear ไหม มองไม่ค่อยเห็นเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าสมการนี้เป็น linear ไหม เป็น linear ไหม ตอนนี้คุณแยกได้สมการนี้คือ โอ ดี อี คุณแยกได้ว่าเป็นอันดับ สาม ดีกรี หนึ่งเป็น linear หรือเปล่า เป็นไหม อ่ะคนที่ว่าเป็นเพราะอะไร เอ้ยคนที่ว่าเงียบๆคืออะไร กูงง ฮะ อ่ะคุณดูรูปสมการของ linear ตอนนี้เนี่ยตัวแปรอิสระของเราคือ t ใช่ไหมคะตัวแปรอิสระคือ t นะอ่ะคุณดูเทอมแรกเหมือนไหม สัมประสิทธิ์ข้างหน้าบอกแล้วว่าไม่ต้องเป็น t ก็ได้เป็นตัวเลขก็ได้นี่ของเรามีตัวเลขหนึ่ง เทอมแรกเป็นยังยังยังคงความเป็น linear อยู่ถูกไหมคะเทอมที่สองได้ไหม ได้ไหม ได้เพราะเขาบอกว่าฟังก์ชันของตัวแปรอิสระคูณอยู่กับอนุพันธ์ของตัวแปรตามอนุพันธ์อันดับไหนก็ได้ไม่เป็นไรได้เทอมนี้ก็ยังใช่อยู่เทอมนี้ใช่ไหม ใช่เพราะมันคือฟังก์ชันของตัวแปรอิสระ สมการนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นดีกรีหนึ่งอยู่ นะคะสมการนี้ยังถือว่าเป็นดีกรีหนึ่งอยู่ ตัวนี้ได้ไหม ได้ไหม ตัวสุดท้ายนี้ได้ไหม ตัวนี้บอกว่าเป็นฟังก์ชันกับตัวแปรอิสระ นี่เป็นฟังก์ชันกับตัวแปรอิสระไหม เป็นไหม เป็น ฉะนั้นสมการนี้เป็น linear ไหม เป็น ฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะเรียกเต็มๆนะ มันยาวมากเลย สมการเชิงอนุพันธ์สามัญ แบบเชิงเส้น อันดับสามดีกรีหนึ่ง